สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิธีในการหาตัวเห็ดทรงพลังนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการทำพวก quest มือใหม่ด้วยสำหรับเห็ดอันนี้มีวิธีหาอยู่ สอง วิธีนะครับหนึ่งก็คือการสำรวจตัวแผนที่โลกทั้งหลาย พอเปอร์เซ็นต์ของแต่ละโซนมันถึงที่กำหนด เราก็จะสามารถแลกเห็ดมาได้ ส่วนวิธีที่ สอง ก็คือการไปที่ตัว Terminal แล้วก็กดที่ความสำเร็จนะครับ ทุกครั้งที่เราเก็บค่าความสำเร็จได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เราก็จะสามารถรับเห็ดเพิ่มได้ หนึ่ง อันนะครับผม ตรงนี้ผมก็ได้มาหลายอันละ เดี๋ยวผมกินเลยอ่ะเผื่อใครงงว่ากินแล้วมันได้อะไรนะครับ มันก็ได้ค่าความทนทานก็คือพวกค่าพลังที่เราเอาไว้ใช้ในการปีนเขาน่าจะเห็นว่าของผมอย่างตอนนี้เนี่ยมันจะมีเป็นคูณสองละ เพราะว่าผมกินเห็ดไปนะครับ รวมถึงพวก stamina ที่ใช้ในการใช้ท่าโจมตีกลางอากาศนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวเห็ดอันนี้จัดว่าค่อนข้างสำคัญมากในเชิงของทั้ง gameplay แล้วก็การรับรางวัลอะไรต่างๆนะครับ นี่เลยบันทึกการพเนจรนะฮะที่เป็นคล้ายๆเหมือน quest มือใหม่ใช้เห็ดไปสองอันก็รับได้นะครับ ก็เนื้อหาวิดีโอนี้ก็มีสั้นๆแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน PowerPay ด้วยนะครับ ใครอยากจะเติมเกม Tower Fantasy หรือพวกเกมกาชาอื่นๆ ร้านนี้ก็รับเติมหลายเกมเลย ผมเติมมานานแล้วปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ